นี่เธอจะเอาเด็กมาขายแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้คะป้า เนี่ยลูกของหนูเอง
นี่เด็กนะไม่ใช่สิ่งของเธอจะมาขายแบบนี้ไม่ได้นะ
ของหนูก็ขายมาหมดแล้วค่ะ ชีวิตหนูอะลำบาก ป้าไม่เข้าใจหรอก ช่วยซื้อไปเลี้ยงหน่อยได้ไหมคะ ช่วยหนูหน่อยนะ นะคะ ป้า ป้าช่วยรับเลี้ยงเด็กคนนี้ไปเถอะนะคะ หนูขายแค่10,000เองค่ะ เด็กจ้าเด็กกำลังน่ารักเลยค่ะ ขายแค่10,000เดียวเองนะคะ แวะมาดูก่อนได้ค่ะ เด็กจ้า ขายแค่10,000เดียวเองนะคะกำลังน่ารักเลยค่ะ
นี่เธอจะเอาเด็กมาขายแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้คะป้า เนี่ยลูกของหนูเอง
นี่เด็กนะไม่ใช่สิ่งของเธอจะมาขายแบบนี้ไม่ได้นะ
ของหนูก็ขายมาหมดแล้วค่ะ ชีวิตหนูอะลำบาก ป้าไม่เข้าใจหรอก ป้าช่วยซื้อหน่อยสิ หนูเลี้ยงลูกไม่ไหวแล้ว ช่วยซื้อไปเลี้ยงหน่อยได้ไหมคะ ช่วยหนูหน่อยนะ
แล้วเธอไม่รักลูกเหรอทำไมเธอไม่ไปหางานทำเอาเงินมาเลี้ยงลูกล่ะ
ไม่มีที่ไหนเขารับหนูเข้าทำงานหรอกค่ะ หนูจบแค่ป.6 นะคะป้า ป้าช่วยรับเลี้ยงเด็กคนนี้ไปเถอะนะคะ หนูขายแค่10,000เองค่ะ
งั้นก็ได้
ขอบคุณค่ะป้า นี่ค่ะ เอาไปเลยค่ะ
ไปอยู่กับยายนะลูกมาสุกัสกินข้าวก่อนนะลูก
โฟกัสคิดถึงคุณแม่ค่ะ
โธ่น่าสงสารจังกินข้าวให้หมดก่อนนะเดี๋ยวยายจะพาไปหา
หนูไม่หิวค่ะ
ได้เดี๋ยวยายพาไปหานะ
หนูคิดถึงคุณแม่
ไหนบอกลำบากไงไม่ต้องกลัวนะลูกเดี๋ยวยายจะช่วยเอง
อ้าวสุกัส
คุณรู้จักเด็กคนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้สิครับสุกัสอะลูกของเมย์แล้วคุณเป็นใครล่ะครับ
ฉันน่ะซื้อเด็กคนนี้มาราคา10,000 บาทค่ะ
ฮะเมย์เอาลูกไปขายเหรอ
ใช่จ้ะ ฉันสงสารเด็กอ่ะ ฉันก็เลยช่วยซื้อมา
ฮะทำไมทำแบบนี้ หลงแฟนใหม่จนลืมลูกตัวเองเลยเหรอ
เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย ช่วยเล่าเรื่องเด็กคนนี้ให้ฉันฟังหน่อยสิ
เมย์เขาตั้งท้องตั้งแต่เรียนพ่อเด็กไม่รับผิดชอบตอนแรกก็ทำงานดีอยู่หรอก เลี้ยงดูลูกดีตั้งแต่มีแฟนใหม่นี่แหละนิสัยเปลี่ยนไปทั้งเที่ยวทั้งกินเหล้าเมายาไม่สนใจลูกเลย
น่าสงสารเด็กจริงๆ
พี่ไปแล้วเอาเงินมา
พี่เป็กนั่นมันเงินของเมย์นะ
เงินพี่สิพี่แนะนำให้เมย์เอาลูกไปขายนะ
แต่ ถ้าพี่เป็กเอาเงินไปแล้วเมย์จะได้ไปอยู่กับพี่เป็กไหม
ถามอีกแล้วเงินแค่นี้ไม่ได้เยอะเลย
อ้าวก็ไหนพี่บอกว่าถ้าเมย์เอาลูกไปขายอ่ะพี่จะให้หนูไปอยู่ด้วยไง
พี่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ไอเด็กนั่นมันน่ารำคาญขายไปก็ได้เงินมาใช้ด้วยไม่ดีเหรอ
พี่เป็กทำไมพี่เป็กพูดแบบนั้นล่ะ เอาเงินของเมย์มาเลยนะ โอ๊ยโอ๊ย
ฮัลโหลจ้าพี่กำลังจะออกไปแล้วจ้า
ใครอ่ะพี่เป็ก
ก็แฟนพี่ไงพี่มีแฟนตั้งนานแล้วไม่รู้เหรอ
ก็ไหนพี่บอกว่าพี่โสดไง อย่างงี้พี่ก็หลอกเมย์ดิ
ช่วยไม่ได้ก็อยากโง่เองนี่หว่า
เฮ้ย พี่เป็ก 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 เฮ้ย สายภาษาอะไรวะ ต้องโดนแบบนี้ด้วยเนี่ย
แม่ร้องไห้ทำไม
ลูกัส
เมย์จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะทำไมขายลูกตัวเองแบบนี้
หนูผิดไปแล้วค่ะลุง หนูขอโทษนะคะสุกัสแม่ขอโทษนะลูก
ลูกเธอรักเธอมากเลยนะ
แม่ผิดไปแล้ว ยกโทษให้แม่นะลูก
แม่อย่าร้องไห้นะคะ
ป้าคะ หนูอยากได้ลูกคืน แต่ว่าเงินนั่น
ไม่เป็นไรหรอกจ้าฉันยกให้เงินนั้นน่ะถือว่าให้เด็กละกัน
ขอบคุณนะคะป้า ขอบคุณที่เมตตาฉันกับลูก
จำไว้นะหนู คนนอกก็คือคนอื่น ไม่มีความรักไหนจริงแท้เท่าคนในครอบครัวหรอกจ้า
ค่ะ ป้า หนูเข้าใจแล้วค่ะ ให้กลับหนูสิ